สวัสดีค่ะ เคยมีคนพูดไว้น่าสนใจนะคะ อ้างถึงไอน์สไตน์เลยว่า ถ้าจะมีศาสนาไหนที่เข้ากันได้กับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ก็น่าจะเป็นพุทธศาสนา วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้ดูค่ะ ว่าหลักพุทธที่มีมา2,500 กว่าปีแล้วเนี่ย กับทฤษฎีที่ค่อนข้างใหม่อย่างควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยนะคะ มันมาเจอกันหรือว่ามีอะไรที่คุยกันรู้เรื่องบ้าง
ครับ น่าสนใจมากครับ
เราก็มีข้อมูลมาจากหลายที่เลยค่ะ มีทั้งบทความวิชาการจากวารสารของ Wittenberg University แล้วก็มีบทบรรยายธรรมของท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตด้วยค่ะ
ครับผมจากวัดพระยูนทีวี แล้วก็มีข้อมูลอื่น ๆ อีกนิดหน่อย
ใช่ค่ะ ก็จะมาดูกันว่า เอ๊ะ สองแนวคิดนี้มันเหมือนหรือต่างกันยังไง แล้วมันจะช่วยให้เราเข้าใจโลก เข้าใจความจริงได้มากขึ้นไหม แต่ต้องย้ำก่อนนิดนึงนะคะว่า เป้าหมายเราวันนี้ไม่ใช่จะมาบอกว่าพุทธคือวิทย์หรือวิทย์คือพุทธแบบนั้นเป๊ะๆนะคะ
ครับ ไม่ใช่แบบนั้น
แต่เราจะมาสำรวจดูว่า มันมีจุดไหนที่คุยกันได้ จุดไหนที่ต่างกันชัดเจน แล้วบทสนทนาระหว่างสองศาสตร์นี้มันเป็นยังไง เพื่อให้เราเข้าใจอะไรๆได้ลึกขึ้นอีกนิดนึงค่ะ
ครับ เป็นการสำรวจจุดร่วมจุดต่างกันไป
เอาละค่ะ มาดูภาพใหญ่ ๆ กันก่อนเรื่องความสัมพันธ์ของสองวงการนี้ เมื่อก่อนก็เหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ใช่ไหมคะ วิทยาศาสตร์ตะวันตกกับพุทธ
ใช่ครับ อาจจะมีความไม่เข้าใจ หรืออาจจะมองคนละมุมกันไปเลย
แต่เหมือนพอหลังๆเนี่ย โดยเฉพาะพอมีควอนตัมฟิสิกส์เข้ามาบรรยากาศมันเริ่มเปลี่ยนไปมีการคุยกันมากขึ้น
ใช่ครับ เหมือนกับว่าพอวิทยาศาสตร์เจาะลึกลงไปมากๆมากๆในเรื่องสสารเนี่ย ดันไปเจออะไรที่มันฟังดูคล้ายๆ กับสิ่งที่พุทธพูดมานานแล้ว เลยเริ่มสนใจคุยกันมากขึ้น มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจครับ เรียกว่า complementarity
Complementarity มันคืออะไรเหรอคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหม
ลองนึกภาพเหมือนเรามีแผนที่สองแผ่นครับ แผ่นหนึ่งบอกเขตการปกครอง อีกแผ่นบอกลักษณะภูมิประเทศ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทั้งคู่ให้ข้อมูลพื้นที่เดียวกันแต่คนละมุมมอง ต้องใช้คู่กันถึงจะเข้าใจภาพรวมได้สมบูรณ์ แนวคิดนี้ก็บอกว่า วิทยาศาสตร์กับพุทธศาสนา ก็อาจจะเป็นเหมือนแผนที่สองแบบนี้แหละครับ ช่วยให้เราเข้าใจความจริงในมิติที่ต่างกัน แต่ก็เติมเต็มกันได้
อืม น่าสนใจค่ะ
ซึ่งการที่องค์ทไลลามะที่ 14 ท่านทรงส่งเสริมการเสวนาตรงนี้มาตลอด ก็ยิ่งทำให้การพูดคุยมันคึกคักขึ้นเยอะเลยครับ
เหมือนเป็นเครื่องมือคนละอย่างในการดูความจริงเนาะ แต่แน่นอนมันก็คงไม่ได้ราบรื่นไปซะหมด อุปสรรคก็น่าจะมีใช่ไหมคะ
มีแน่นอนครับ หลักๆ ก็เรื่องภาษา เรื่องกรอบคิดที่ต่างกัน อย่างศาสนาแบบเทวนิยมกับพุทธที่เน้นเหตุปัจจัย หรือวิทยาศาสตร์ที่เน้นโลกกายภาพ กับพุทธที่เน้นเรื่องจิตใจมากๆ
ค่ะ แล้วก็เรื่องประสบการณ์ตรงจากการปฏิบัติธรรมที่มันเป็นเรื่องข้างในมากๆ กับข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่ต้องวัดได้จับต้องได้
ใช่ครับ ประเด็นอัตถิวิสัยกับวัตถุวิสัยนี่คลาสสิกเลย องค์ทลายลามะท่านก็เคยเตือนว่า ให้ระวังนิดหนึ่ง อย่าเอาประสบการณ์สมาธิส่วนตัวไปเทียบกับทฤษฎีวิทย์ตรงๆ เพราะมันคนละระนาบกัน
เข้าใจเลยค่ะ คือน่าสนใจแต่ก็ต้องไม่ตีขลุ่มกันไป ทีนี้ถ้าเรามองข้ามความต่างพวกนั้นไปก่อนนะคะ เจาะไปที่เนื้อหาเลย อะไรคือจุดที่แบบเฮ้ยมันเชื่อมกันได้อย่างน่าทึ่งที่สุดคะระหว่างควอนตัมฟิสิกส์กับพุทธ
มีสองเรื่องใหญ่ ๆ ที่เด่นมากครับ คือเรื่องความเชื่อมโยงหรือ interdependence กับเรื่องความว่างหรือ emptiness
เอาเรื่องแรกก่อนค่ะ ความเชื่อมโยง
ครับ ในมุมควอนตัมเนี่ยนะครับ ความจริงพื้นฐานสุด ๆ เลย มันไม่ใช่ของแข็ง ๆ แยกกันอยู่ แต่มันเป็นระบบที่ทุกอย่างมันสัมพันธ์กันตลอดเวลา มีปฏิสัมพันธ์กันผ่านแรงต่างๆ แล้วก็มีปรากฏการณ์แปลก ๆ อย่างความพัวพันเชิงควอนตัมหรือ entanglement แล้วก็ non-locality
Non-locality อันนี้มันประมาณไหนคะ ฟังดูซับซ้อนจัง
อธิบายง่าย ๆ ก็คือ เหมือนมีอนุภาคสองตัวเคยอยู่ด้วยกัน พอแยกมันห่างกันไกลแค่ไหนก็ตามนะครับ พอมันวัดคุณสมบัติของตัวหนึ่งปุ๊บ อีกตัวที่อยู่ไกลลิบเลยนะ มันจะเปลี่ยนคุณสมบัติตามทันที เหมือนมันยังต่อกันอยู่ตลอดเวลา
โห ทันทีเลยเหรอคะ
ทันทีเลยครับ มันท้าทายความเข้าใจเรื่องระยะทาง เรื่องพื้นที่ของเราไปเลย สรุปง่ายๆก็คือ ในโลกควอนตัมเนี่ยไม่มีอะไรอยู่เดียวๆได้เลย ทุกอย่างโยงใยเป็นเครือข่ายกันหมด
โห ฟังแล้วนึกถึงหลักสำคัญในพุทธเลยค่ะ คืออิทัปปัจจยตา หรือปฏิจจสมุปบาท ที่สอนว่า เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้ถึงมี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้ถึงดับ ทุกอย่างมันอาศัยเหตุปัจจัยกันไปหมดเลย ไม่มีอะไรตั้งอยู่ได้ด้วยตัวเองจริง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ตรงนี้มันสอดคล้องกันแบบน่าทึ่งมากจริง ๆ ครับ พุทธศาสนาเองก็มีหลักอธิบายกฎเกณฑ์ความเชื่อมโยงเชิงเหตุผลของธรรมชาติอยู่แล้ว ที่เรียกว่าธรรมนิยาม 5
ๆ อ๋อ ธรรมนิยามห้า
ครับ ซึ่งมันครอบคลุมตั้งแต่ระดับวัตถุ พวกดินฟ้าอากาศ อุตุนิยาม ชีวภาพ พืชพันธุ์ พีชนิยาม จิตใจ จิตตนิยาม การกระทำผลของกรรม กรรมนิยาม ไปจนถึงกฎเหตุผลสากล ธรรมนิยาม ซึ่งแก่นของทั้งหมดนี้ก็คือปฏิจจสมุปบาทนี่แหละครับ กรอบที่มองเห็นความสัมพันธ์โยงใยของทุกสิ่ง
เข้าใจเรื่องความเชื่อมโยงแล้วค่ะ ชัดเจนเลย แล้วอีกประเด็นล่ะคะ ความว่างมันเชื่อมกันยังไง
ควอนตัมฟิสิกส์เองเนี่ยก็มาทลายความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับสสารที่มันแข็งๆ จับต้องได้ มีตัวตนแน่นอนทิ้งไปเหมือนกัน
ทลายยังไงคะ
ก็ผ่านหลักการอย่างทวิลักษณ์ของคลื่นและอนุภาคครับ ที่บอกว่าไอ้สิ่งเล็กๆ อย่างอิเล็กตรอนเนี่ยนะ บางทีมันก็ทำตัวเหมือนก้อนอนุภาค มีตำแหน่งแน่นอน แต่บางทีมันก็ทำตัวเหมือนคลื่นแผ่ออกไป มันเป็นได้ทั้งสองอย่างเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราไปดูหรือไปวัดมันยังไง
เหมือนการสังเกตของเรามีผลต่อความเป็นจริงของมันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ นั่นคืออีกหลักการที่สำคัญคือ หลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กที่บอกว่าเราไม่มีทางรู้คุณสมบัติบางคู่อย่างแม่นยำพร้อมกันได้ เช่นตำแหน่งกับความเร็ว
อืมอืม
ยิ่งรู้ตำแหน่งชัด ความเร็วก็ยิ่งมั่ว ยิ่งรู้ความเร็วชัด ตำแหน่งก็ยิ่งคลุมเครือ มันเหมือนกับว่าธรรมชาติในระดับควอนตัมเนี่ย มันไม่ได้มีตัวตนหรือคุณสมบัติที่ตายตัวรอให้เราไปเจอ แต่ว่ามันจะแสดงตัวออกมาตามวิธีที่เราไปปฏิสัมพันธ์ หรือไปวัดผลมัน คล้ายๆ เรื่องแมวของชโรดิงเงอร์ไงครับ ที่อยู่ในกล่องเนี่ย
อ๋อ ที่ว่าเป็นทั้งตายและเป็นพร้อมกันจนกว่าจะเปิดดู
ใช่ครับ จนกว่าจะมีการวัดผลเกิดขึ้น ดังนั้นอนุภาคพื้นฐานพวกนี้ จริง ๆ มันไม่ใช่ของที่มีแก่นแท้ในตัวมันเองนะครับ แต่มันเป็นเหมือนรูปแบบของปฏิสัมพันธ์หรือพลังงานมากกว่า อะตอมที่เราเคยเชื่อว่าเป็นปรมาณูแบ่งไม่ได้แล้วเนี่ย จริง ๆ ก็ยังแยกย่อยลงไปได้อีก แล้วลึกลงไปสสารก็คือพลังงานรูปแบบหนึ่ง ตามสูตร E เท่ากับ mc square ของไอน์สไตน์นั่นแหละครับ มันไม่มีแก่นสารที่ดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเองจริง ๆ
ฟังดูแล้วมันสะท้อนหลักอนัตตากับสุญญตาชัดมากๆเลยนะคะ ที่ปฏิเสธว่ามีอัตตาหรือตัวตนถาวรจริง ๆ อยู่ในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของ คือมันว่างเปล่าจากตัวตนที่เที่ยงแท้
ใช่ครับ ว่างจากตัวตนที่ดำรงอยู่ได้เอง
เหมือนควอนตัมฟิสิกส์มายืนยันคำสอนนี้ที่มีมาตั้ง 2,500 กว่าปีด้วยภาษาของวิทยาศาสตร์ยุคใหม่เลย
ใช่เลยครับ ความคล้ายกันตรงนี้มันน่าตื่นเต้นมาก แต่ก็อย่างที่บอกครับ ต้องไม่ลืมข้อสังเกตขององค์ทไลลามะด้วย ท่านก็ชี้เหมือนกันว่า ถึงแนวคิดเรื่องความว่างความเชื่อมโยงมันจะคล้ายกัน แต่ถ้าไปดูทฤษฎีเรื่องปรมาณูแบบพุทธโบราณจริง ๆ เทียบกับสิ่งที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันค้นพบเกี่ยวกับโครงสร้างสสารที่ซับซ้อนมากๆเนี่ย ก็ยังถือว่าแนวคิดพุทธโบราณมันค่อนข้างหยาบกว่าอยู่พอสมควร
เป็นข้อเตือนใจที่ดีค่ะ ทีนี้นอกเหนือเนื้อหาแล้ว ถ้ามองเรื่องวิธีการที่ใช้หาความรู้ล่ะคะสองศาสตร์นี้เหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างคะ
จุดนี้ก็น่าสนใจครับ คือทั้งคู่ก็แสวงหาความจริงเหมือนกันนะ แต่ใช้เครื่องมือและวิธีที่เน้นคนละด้าน
ค่ะ
วิทยาศาสตร์จะเน้นการสังเกตโลกภายนอก การทดลอง การเก็บข้อมูลเชิงประจักษ์ที่วัดได้ ใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อให้ได้ความรู้ที่เป็นวัตถุวิสัย หรือ objective คือใครทำซ้ำตามขั้นตอนก็ควรได้ผลเหมือนๆกัน
เหมือนมองไปข้างนอกเป็นหลักแล้วพุทธศาสนาล่ะคะ
พุทธศาสนาจะเน้นกลับกันครับ คือเน้นมองเข้ามาข้างใน หรือ insight meditation เน้นการฝึกฝนจิตใจ ใช้ปัญญาใคร่ครวญ ปฏิบัติสมาธิภาวนา เพื่อให้เกิดปัญญาหรือ wisdom
ปัญญาในที่นี้ไม่ใช่แค่ความรู้จำ
ไม่ใช่แค่ความรู้จำ memory หรือแค่ความรู้จากการอ่านการฟัง knowledge ครับ แต่มันคือการหยั่งรู้หรือเห็นความจริงโดยตรงด้วยตัวเองเลย
ท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตเคยอธิบายลำดับขั้นของความรู้ทางพุทธไว้น่าสนใจมากค่ะ ท่านบอกเริ่มจากสัญญา คือแค่จำได้จำข้อมูลดิบ
ครับ เหมือนเด็กรู้จักสี แต่ยังไม่เข้าใจความหมาย
ๆ ใช่ค่ะ ขั้นต่อมาคือสุตตะ คือรู้จากการฟัง อ่าน เรียนรู้ เอาไปใช้สื่อสารได้ รู้ว่าคำนี้แปลว่าอะไร
ครับ แต่ยังไม่ถึงแก่นแท้
แล้วก็มาถึงขั้นจินตา อันนี้เริ่มลึกแล้ว คือความรู้จากการคิด วิเคราะห์ ใคร่ครวญ เชื่อมโยงเหตุผล ซึ่งท่านเปรียบว่าต้องใช้สมาธิ เหมือนรวมแสงด้วยเลนส์ให้มันเกิดพลัง คิดจนทะลุ เห็นกฎที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง หรือที่เรียกว่าลัคนานุพิชาน
ใช่ครับ ท่านยกตัวอย่างนิวตันเห็นแอปเปิลหล่น ไม่ใช่แค่เห็นว่าหล่น แต่คิดต่อจนเจอกฎแรงโน้มถ่วง อันนี้คือพลังของจินตาหรือจินตามยปัญญา
ค่ะค่ะ
ซึ่งจินตามยปัญญานี่แหละครับ ที่อาจจะดูคล้ายๆ กับการได้ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ แต่พุทธศาสนายังมีขั้นที่สูงกว่านั้นอีก คือภาวนาหรือภาวนามยปัญญา
ภาวนา
ครับ เป็นปัญญาจากการลงมือปฏิบัติทางจิตโดยตรง จนเกิดความเข้าใจแจ้งในสัจธรรม อย่างอริยสัจสี่หรือไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขังอนัตตาอย่างหมดจดนำไปสู่เป้าหมายสุดท้ายคือการดับทุกข์ จะเห็นว่าโครงสร้างการแก้ปัญหามันก็มีส่วนคล้ายกันนะครับ อริยสัจสี่ทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรคก็มีลำดับคล้ายๆ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ปัญหา สมมุติฐาน ทดลองสรุปผล แต่เป้าหมายต่างกัน วิทย์แก้ปัญหาโลกภายนอก พุทธมุ่งแก้ทุกข์ในใจ
ชัดเจนเลยค่ะ ถึงจะมีจุดร่วมแต่วิธีการกับเป้าหมายนี่ก็ต่างกันพอสมควรเลย แล้วมีประเด็นไหนอีกบ้างคะที่ถือเป็นความแตกต่างหลักๆ เลย
จุดต่างที่น่าจะสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องศีลธรรมและจริยธรรม
อืม ยังไงคะ
คือวิทยาศาสตร์โดยตัวมันเองเนี่ยมุ่งหาความรู้อธิบายว่าโลกทำงานยังไง มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อบอกว่าอะไรดีอะไรชั่ว หรือเราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร
อ๋อค่ะ
แม้จะมีจรรยาบรรณนักวิทยาศาสตร์ แต่ตัวความรู้เองมันเป็นกลางทางศีลธรรมนะครับ อย่างที่นักคิดอย่างแมทธิวริคาร์ดหรือองค์ทไลลามะเคยกล่าวไว้ ความรู้ทางวิทย์อย่างเดียว มันไม่ได้มาพร้อมกับความเมตตากรุณาโดยอัตโนมัติ
หมายความว่ารู้เยอะแต่อาจจะเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีก็ได้
ถูกต้องครับ ในขณะที่พุทธศาสนานี่เน้นมาก ๆ เลยว่าปัญญาหรือ wisdom เนี่ยจะต้องไปด้วยกันกับกรุณา compassion และศีลธรรม ethics เสมอ เป้าหมายไม่ใช่แค่รู้ แต่คือการนำความรู้นั้นไปใช้เพื่อดับทุกข์ สร้างประโยชน์สุขให้ตนเองและผู้อื่น อันนี้คือแก่นเลยครับ ไม่ใช่ทางเลือก
เป็นความต่างที่ชัดเจนมากจริง ๆ ค่ะ แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
อีกเรื่องก็คือขอบเขตของการศึกษาครับ วิทยาศาสตร์กายภาพอย่างฟิสิกส์ จะเน้นศึกษาสิ่งที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ คือสสารกับพลังงาน หรือที่ทางพุทธเรียกว่ารูป
ค่ะ
แต่พุทธศาสนามีขอบเขตที่กว้างกว่านั้นเยอะเลย ครอบคลุมไปถึงเรื่องของนามด้วย คือจิต mind จิตตะ และเจตสิก mental factors พวกสภาวะทางใจต่างๆ และยังรวมไปถึงสภาวะที่อยู่เหนือรูปและนามไปอีก คือนิพพาน นิพพาน ซึ่งถือเป็นปรมัตถสัจจะหรือความจริงสูงสุด ที่วิทยาศาสตร์กายภาพปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีเครื่องมือหรือวิธีที่เข้าไปศึกษาหรือวัดผลได้เลยครับ
น่าคิดนะคะว่าในอนาคตวิทยาศาสตร์จะไปถึงจุดนั้นได้ไหม แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ
ก็มีประเด็นเชิงปรัชญาที่ตามมาจากควอนตัมฟิสิกส์เองนี่แหละครับ ไอความไม่แน่นอนความแปลกๆของมันเนี่ย มันทำให้เกิดคำถามใหญ่ ๆ ตามมาเยอะเลย
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น เรื่องเจตจำนงเสรี free will กับนิยัตินิยม determinism ตกลงชีวิตเราถูกกำหนดไว้แล้ว หรือเราเลือกได้จริง ๆ หรือคำถามว่าความเป็นจริง reality หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ แล้วบทบาทของผู้สังเกตการณ์มันสำคัญแค่ไหนกัน เรื่องนี้ก็เถียงกันเยอะในหมู่นักฟิสิกส์เองด้วยครับ อย่างไอน์สไตน์ที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องความน่าจะเป็นของควอนตัมถึงกับพูดว่าพระเจ้าไม่ทอยลูกเต๋า
อืม จำได้ค่ะ
แต่สตีเฟนฮอว์กิงก็มาแย้งทีหลัง บอกว่าบางทีพระองค์อาจจะทอย แต่ทอยไปในที่ที่เรามองไม่เห็นก็ได้
<laughs> เป็นคำถามที่ใหญ่และลึกซึ้งจริง ๆ นะคะ เหมือนพาเราออกจากวิทย์เพียวๆ ไปสู่ปรัชญาเลย
ใช่ครับ และสุดท้ายคือความท้าทายเรื่องการตีความครับ อย่างที่เราคุยกันมามันมีจุดร่วมที่น่าสนใจเยอะก็จริง แต่ก็ต้องระวังมาก ๆ ในการพยายามจะหลอมรวมสองศาสตร์นี้เข้าด้วยกัน หรือตีความง่าย ๆ ว่ามันคือสิ่งเดียวกันเป๊ะ
ค่ะ อาจจะทำให้เข้าใจผิดได้
ๆใช่ครับ อาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย ๆ เหมือนที่เห็นถกเถียงกันในเว็บบอร์ดอย่างพันทิป หรือที่ท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตท่านก็ย้ำเตือนเสมอว่า อย่าพยายามทำให้พุทธกลายเป็นวิทย์ หรือวิทย์กลายเป็นพุทธ แต่ให้มองว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมากกว่า
ค่ะ ก็นับว่าเป็นบทสนทนาที่ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็ต้องระมัดระวังไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ การที่สองขอบเขตความรู้นี้มาคุยกันเนี่ย มันมีนัยยะสำคัญหรือจะส่งผลอะไรต่อเราในอนาคตได้บ้างคะ
มีหลายด้านเลยครับ อย่างแรกที่ชัดเจนมากๆ คือเรื่องความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม
อื เกี่ยวกันยังไงคะ
แนวคิดเรื่องความเชื่อมโยงทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียวหรือ interdependence ทั้งในพุทธและควอนตัมเนี่ย มันให้มุมมองที่ทรงพลังมากครับทำให้เราตระหนักว่าเราไม่ได้แยกขาดจากธรรมชาติหรืออยู่เหนือธรรมชาตินะ แต่เราเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่ซับซ้อนนี้ การกระทำของเรามันส่งผลถึงกันหมดเลย อย่างที่นักวิชาการบางท่านชี้ว่า ความเข้าใจแบบนี้อาจจะเป็นฐานสำคัญในการสร้างจริยธรรมสิ่งแวดล้อมที่แท้จริงได้เลยครับ
เป็นมุมมองที่สำคัญมากในยุคนี้เลยค่ะ แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะคะ ควอนตัมฟิสิกส์นี่กำลังนำไปสู่อะไรใหม่ ๆ บ้างคะ
โอ้โห อันนี้กำลังมาแรงมากครับ คือเทคโนโลยีควอนตัมโดยเฉพาะควอนตัมคอมพิวเตอร์
ควอนตัมคอมพิวเตอร์
ครับ ที่มันอาศัยหลักการแปลก ๆ อย่างการซ้อนทับหรือ superposition ที่เราคุยกันไปตะกี้นี้ ท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตอธิบายไว้เข้าใจง่ายกับว่า คอมพิวเตอร์ทั่วไปใช้บิตใช่ไหมครับ เป็นได้แค่ 0 หรือ 1 แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์ใช้คิวบิตที่อาศัยหลัก superposition ทำให้1คิวบิตเนี่ยมันเป็นได้ทั้ง 0 และ 1 ในเวลาเดียวกัน
เป็นทั้ง0และ1พร้อมกัน มันจะช่วยให้คำนวณเร็วขึ้นได้ยังไงคะ
พอมันเป็นได้หลายสถานะพร้อมกันทำให้คอมพิวเตอร์มันประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลแบบขนานได้ในเวลาเดียวกันเลยครับ ลองนึกภาพว่าถ้ามีแค่2คิวบิตมันก็แทนได้ 4 สถานะ 0 0 0 1 1 0 1 1 พร้อมกัน ถ้ามี3คิวบิตก็ 8 สถานะเพิ่มแบบยกกำลังเลย
โห พลังคำนวณมันเลยกระโดดไปไกลมาก
ใช่ครับ มีข่าวที่ Google เขาอ้างว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์ของเขาแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมาก ๆ ซึ่งซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลกตอนนี้ อาจจะต้องใช้เวลาเป็นหมื่นปี ได้ภายในเวลาแค่ไม่กี่ร้อยวินาที
เหลือเชื่อเลยค่ะ พลังของควอนตัมมันมหาศาลจริง ๆ
ซึ่งในเชิงปรัชญามันก็น่าคิดต่อนะครับว่าไอแนวคิดเรื่อง superposition ที่คิวบิตเดียวเป็นทั้งศูนย์และหนึ่งได้เนี่ยมันชวนให้นึกถึงการก้าวข้ามความเป็นสองขั้วหรือ duality ในพุทธศาสนาเหมือนกัน
ก้าวข้ามสองขั้วเช่นอะไรคะ
เช่น ทางสายกลาง หรือมัชฌิมาปฏิปทา ที่พระพุทธเจ้าสอนในกัจจานโคตตะสูตรนะครับ ว่าอย่าไปยึดติดสุดโต่งข้างใดข้างหนึ่ง ว่าต้องมีอยู่อย่างเดียวเหมือนเลขหนึ่ง หรือไม่มีอยู่อย่างเดียวเหมือนเลขศูนย์แต่ให้เห็นความจริงตามเหตุปัจจัย หรืออาจจะโยงไปถึงคำสอนของท่านนาคารชุน ปรมาจารย์สายมัธยมิกะ ที่บอกทำนองว่าสังสารวัฏก็คือพระนิพพาน คือการเห็นความจริงสูงสุดนิพพาน ได้ในท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงสังสารวัฏนี่แหละ โดยไม่ต้องไปแบ่งแยกเป็นสองขั้วตรงข้าม
อืม
แต่ขอย้ำอีกทีนะครับว่า อันนี้เป็นแค่ข้อสังเกตเชิงเปรียบเทียบ ชวนให้คิดเล่น ๆ เฉย ๆ ไม่ได้บอกว่ามันคือเรื่องเดียวกันทางเทคนิคนะครับ
เข้าใจค่ะ เป็นข้อสังเกตที่ลึกซึ้งและน่าสนใจมากค่ะ และสุดท้าย การที่เรื่องนี้เป็นที่สนใจในวงกว้าง อย่างที่เราเห็นในกระทู้พันทิปหรือบทความต่างๆ เนี่ย มันบอกอะไรเราบ้างคะ
ผมมองว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ มันสะท้อนว่าผู้คนในยุคนี้ มีความสนใจที่จะทำความเข้าใจโลก ความเข้าใจความจริงในมิติที่มันลึกซึ้งขึ้น และก็เปิดใจที่จะผสมผสานมุมมองจากศาสตร์ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นวิทย์ ศาสนา หรือปรัชญา ซึ่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบนี้ผมว่าสำคัญมากในโลกที่มันซับซ้อนขึ้นทุกวัน
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ สรุปแล้วการคุยกันของเราในวันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเผยให้เห็นความสอดคล้องกันที่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ ระหว่างคำสอนเก่าแก่หลายพันปีของพุทธ กับการค้นพบใหม่ๆ ที่ดูจะขัดกับสามัญสำนึกมากๆ ในโลกควอนตัม โดยเฉพาะประเด็นเรื่องความเชื่อมโยงของทุกสิ่งหรือ interdependence แล้วก็ความว่างเปล่าจากแก่นสารตัวตนที่แท้จริงหรือ emptiness อนัตตา ซึ่งมันท้าทายวิธีคิดแบบเดิมๆของเราไปเลยจริงๆค่ะ
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่ลืมความแตกต่างที่สำคัญมากๆด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องขอบเขตที่พุทธศาสนามันกว้างกว่า ครอบคลุมเรื่องจิตใจและนิพพานด้วย และที่สำคัญที่สุดคือ การให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับมิติทางจริยธรรม และเป้าหมายสูงสุดคือการดับทุกข์ ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจของพุทธเลย แต่ไม่ใช่เป้าหมายหลักของวิทยาศาสตร์โดยตรง
จริงค่ะ อย่างที่ไอน์สไตน์เคยเปรยๆไว้ แม้จะไม่ใช่คำพูดตรงๆ แต่แนวคิดพุทธหลายอย่างก็ดูจะเข้ากันได้ดีกับมุมมองวิทยาศาสตร์สมัยใหม่จริงๆ การพูดคุยกันระหว่างสองโลกนี้ก็เลยยังคงมีคุณค่า และน่าจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ เพื่อสร้างความเข้าใจที่สมบูรณ์ขึ้น
มีคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองไปคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อวิทยาศาสตร์ที่ลึกลงไปถึงแก่นอย่างควอนตัมฟิสิกส์เนี่ย มันชี้ให้เห็นว่าความจริงพื้นฐานนั้นมันเชื่อมโยงกันหมด ไม่แน่นอนตายตัว และแตกต่างจากโลกที่เราสัมผัสในชีวิตประจำวันมากๆเลย คำถามคือ ถ้าเราจะผสานความเข้าใจนี้ ไม่ใช่แค่ในระดับความคิดนะครับ แต่รวมถึงการลงมือฝึกฝนจิตใจเพื่อเห็นความจริงนี้โดยตรง อย่างที่พุทธศาสนาแนะนำคือการพัฒนาปัญญาในระดับภาวนาเนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก วิธีที่เราปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น และวิธีที่เรารับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมที่เราเป็นส่วนหนึ่งของมันเนี่ย ได้อย่างเป็นรูปธรรมและลึกซึ้งแค่ไหน นี่อาจจะเป็นสะพานเชื่อมที่สำคัญที่สุดระหว่างสองศาสตร์นี้ก็ได้นะครับ